กลับมาในช่วงที่ 2 ของรายการปักหมุดจุดเกษตรนะคะ ของดีไอเดียเด็ดเคล็ดลับที่ไม่ลับแน่นอนคุณผู้ชมจะได้ติดตามในช่วงนี้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ พาไปที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาค่ะ ที่นี่นะคะเขาเป็นแหล่งปลูกลิ้นจี่ขึ้นชื่อ และขึ้นชื่อจนเป็นผลิตภัณฑ์สินค้า GI ของจังหวัดด้วยนะคะ ติดตามกันได้ในมหาชนช็อตเด็ดค่ะ
ทัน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 แทนทันทันแทนทันทันแทน สวัสดีครับผมก็สุทธิรักษ์สีทองกุลจ้า
ครับผมนนท์นครินทร์ผมสวัสดิ์ครับ
เจอกับพวกเราอีกเช่นเคยครับผมกับ2คู่สีตะลุยดินแดนอัตลักษณ์ผลไม้ไทย
คุณก๊อตครับ รู้ไหมครับว่าลิ้นจี่ที่เนี่ย เป็นผลไม้อัตลักษณ์ไทยที่ไม่เหมือนที่ไหนเลย
ลิ้นจี่ที่แม่ใจเนี่ยนะคุณน็อต
คุณตกใจอะไรครับ
มันมีหลายที่แต่ว่าที่นี่ไงที่แม่ใจมันดีที่สุด
ใช่ครับ
ยังไงต่อว่าไป
คุณรู้ไหม
ไม่รู้
ถ้าคุณไม่รู้ผมจะพาคุณก๊อตกับ ผู้ชมทางบ้านไปคุยกับพี่เกษตรกรกันเลยดีกว่า
ได้เลยครับผมทางนี้เนาะ
ทางนี้ครับ
โอเคไปก็เลยเชียว คุณผู้ชมฮะตอนนี้เราอยู่กับคุณลุงวิชัยเครือใจเจ้าของสวนลิ้นจี่ที่นี่สวัสดีครับคุณลุงจ๋า
ครับสวัสดีครับ
นี่
ผมสงสัยว่าคุณลุงปลูกลิ้นจี่ที่เนี่ย มานานไหมครับ
ปลูกมาได้40 ปีครับปลูกแบบ
40 ปี
40 ปีครับผม แล้วทั้งหมดเนี่ยมีประมาณกี่ไร่ครับผม
ของพ่อมีอยู่15 ไร่
คุณลุงจ๋า
ครับ
15 ไร่เนี่ยเรามีการดูแลลิ้นจี่ยังไงบ้าง
อ๋อลิ้นจี่นี่ก็ถ้าเขาเก็บผลผลิตแล้วเขาก็ต้องตัดแต่งกิ่ง
ครับ
คือปุ๋ยครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็รอมันแทงจ่อ เขาก็ดูแลนั่นแดดดูแลต่อเนื่องไปเลยใส่น้ำใส่ปุ๋ย
ครับผม
ใส่ปุ๋ยหมัก
คุณลุงจ๋าแล้วลิ้นจี่ที่นี่เนี่ยมันมีอัตลักษณ์ที่มันไม่เหมือนกับลิ้นจี่ที่อื่นยังไงบ้าง
ครับคือเป็นอัตลักษณ์ของมันนี่คือ น้ำหดเนาะ
น้ำหด
ก้นป้าน
ก้นป้าน
ไหลยก
ไหลยก
อกตั้ง
อกตั้งโอ้ถ้าเป็นคนก็อยู่ท่านี้เลย
และรสชาตินี่
อันนี้พิการ
รสชาติหวานอมเปรี้ยวนิด
แล้วเกษตรจังหวัดเขาดูแลพวกเรายังไงบ้างคุณลุงจ๋า
ๆ เกษตรจังหวัดก็มาส่งเสริม นักวิชาการใหม่ๆเนาะ
ครับ
ของพ่อเป็นเกษตรกรก็มาบวกกับวิชาการใหม่ๆแล้วก็เอามาพัฒนา ด้วยเรื่องการดูแลอย่างนี้นะครับ
ในการขายลุงจ๋าเราขายที่ไหนบ้าง
พอดี เมื่อปี 60เนาะตั้งเกษตรจังหวัดเพิ่นก็แนะนำให้ไปขายที่อตก.กรุงเทพนะครับ ตลาดอตก.เนาะเพิ่นก็ปาไป ว่าสินค้าเขาน่าจะอยู่ตลาดอตก.ได้ล่ะเป็นหัวหน้าคนก่อนละ
ครับ เอางี้เดี๋ยวให้คุณพ่อเชิญชวนคนที่ดูเราอยู่ตอนนี้ดีกว่าว่าให้มากินลิ้นจี่ที่นี่มาซื้อลิ้นจี่ที่นี่ที่แม่ใจจ้ะ
ครับผม
ถ้าหาก คนใดได้มามีโอกาสมาแอวนะครับเนาะ
ครับ
มาแอว แม่ใจพะเยานะครับจังหวัดพะเยาเนาะอำเภอแม่ใจนะครับเป็นแหล่งที่ปลูกลิ้นจี่ที่เยอะที่สุด
ครับ
และมีลิ้นจี่ที่คือพร้อมที่คือฐานที่รสดีหวาน
สุดยอดเลยคุณผู้ชมจ๋าอย่าลืมมานะฮะที่นี่เลยเดี๋ยวพวกเราขอตัวไปกินก่อนแต่วันนี้จ้าขอขอบคุณคุณลุงวิชัยครับขอบคุณมากครับผมคุณผู้ชมฮะตอนนี้เราอยู่กับท่านเกษตรจังหวัดพะเยาครับผมสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
อยากให้ท่านพูดถึงลิ้นจี่นิดนึงครับผมว่าทำไมถึงเป็นผลไม้อัตลักษณ์ของจังหวัดพะเยาฮะ
ครับลิ้นจี่เนี่ยในภาคเหนือตอนบนเนี่ยนะครับจะมีแหล่งปลูกใหญ่ๆอยู่2แหล่งก็คือเชียงใหม่รองลงมาก็คือที่พะเยา สำหรับพะเยาเราจะเป็นแหล่งปลูกพันธุ์ฮงฮวยเยอะมาก
ครับผม
และก็เป็นแหล่งที่มีความเหมาะสมในชุดดินก็คือเราปลูกในบนชุดดินชุดบ้านจ้องซึ่งทำให้ลิ้นจี่เนี่ยมีรสชาติที่ดีนะครับรสชาติจะหวานแล้วก็มีเปรี้ยวตามนิดๆนะครับและที่สำคัญเป็นอัตลักษณ์เลยก็คือเราปลูกในอำเภอแม่ใจในแหล่งของหุบเขาต้นน้ำ
ท่านครับแล้วกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยฮะมีการช่วยเหลือเกษตรกรที่ปลูกยังไงบ้างครับ
ครับเพราะฉะนั้นในส่วนลิ้นจี่เองเนี่ย เราเข้ามาพบว่าในระยะแรกๆที่พี่น้องเกษตรกรใช้สารเคมีกันเยอะมาก แล้วก็ส่งผลกระทบต่อผู้บริโภค นะซื้อไปทานแล้วเนี่ยเกิดอาการชาตามลิ้นมีอาการแพ้ ก็เราก็พบว่าอันตรายเพราะว่าแมลงศัตรูสำคัญก็คือหนอนเจาะ ขั้วผลเนี่ย จะทำให้ ผลผลิตเสียหายเราก็เลยมาแนะนำในเรื่องของการใช้วิธีทางเขตกรรมทุกวิธีเช่นการใช้กับดักกาวเหนียว นะครับป้ายเหลืองๆที่แขวนอยู่ตามสวนตามต้นไม้เนี่ยก็คือแมลงมันจะมาเกาะมาติดนะครับก็ลดตัวแก่ที่จะไปวางไข่นอกจากนี้เราก็ในยุคแรกเราส่งเสริมให้มีการห่อผล ในยุคต้นๆใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ห่อนะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเราก็ ส่งเสริมให้ใช้เป็นนวัตกรรมเป็นถุงตะข่าย
แล้วลิ้นจี่มีการขึ้นทะเบียน GI ด้วยหรือเปล่าครับผม
ลิ้นจี่ของเราเนี่ยเราก็ขอขึ้นทะเบียน GI กับกระทรวงพาณิชย์
ครับ
หน่วยงานที่ดูแลคือกระทรวงพาณิชย์นะครับกำหนดมาตรฐาน GI เราทำที่ส่งเสริม แล้วเราก็เลยนำเกษตรกรเข้ารับการสมัครเข้าร่วมขอรับการรับรองมาตรฐาน GI
โอเคเลยครับ วันนี้ขอบคุณท่านเกษตรจังหวัดด้วยนะครับ
ครับ
ขอขอบพระคุณมาก
ครับ ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยครับ
และนี่ครับคุณผู้ชมจ๋าลิ้นจี่แม่ใจผลไม้อัตลักษณ์ไทยจากจังหวัดพะเยาครับ และวันนี้ครับผมคุณน็อตฮะ
ครับ
พวกเราสองคนต้องขอตัวไปกินลิ้นจี่กันก่อน ครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปบุกที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้าอ่ะถือให้หน่อย
ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าลิ้นจี่ที่แม่ใจเขาหวานกลมกล่อมอร่อยแค่ไหนจนได้เป็นสินค้า GI ต้องอย่าลืมนะคะ อุดหนุนเกษตรกรไทยกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะในช่วงหน้า กระแส Insight นะคะ มีเรื่องน่าสนใจมาฝาก จะเป็นเรื่องอะไรนั้นสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาติดตามชมด้วยกันค่ะ